โอเคก็สวัสดีครับพบกับผมเอ็มในช่องเอ็มพักกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile Classic นะครับหรือว่า ROM Classic นั่นเองนะครับ วันนี้ก็วันนี้เราอัพเป็นเสื้อม่วงแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคจะเป็นเสื้อตัวนี้เนาะโอเค จะสูตรนะครับผมอัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ผมก็ยังบวกสิบสองอยู่ครับเพราะว่า ยังไม่ไปอยากไปแตะเรื่องการบวกสิบหก สิบห้าอะไรเงี้ยครับ <laughs> ยังก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้คือปล่อยไปวันนี้แหละครับ ตัวเขาใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับโอเค ส่วนของทุกอย่างเหมือนคลิปที่แล้วเลยครับยังใส่เป็นเซตเดิมๆอยู่นะครับเซตเก่าๆเหมือนคลิปที่แล้วที่ผ่านมาเลยนะครับก็ วันนี้นะครับ มันดีมัน เขาเรียกว่าอะไรมันมีอัพ rune ใหม่นะครับซึ่งผมก็นั่งอัพอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วมันก็รู้สึกว่า เละตุ้มเป๊ะยังไงไม่รู้ <laughs> เละมากนะครับบอกตรงว่าเละมากนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวลองมาอัพกันไปพร้อมๆกันดูนะครับ ผมอาจจะอัพ rune ไม่เก่งนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับอัพ rune ไม่เก่งนะครับก็เดี๋ยวค่อยๆไปนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยครับของสำคัญนะฮะ เอ่อระบบใหม่เนี่ยมันทำให้อัพ rune รู้สึกว่าเส้นรอยต่อมันมันดีขึ้นแล้วก็ทำให้การใช้ rune อ่ะ มันประหยัดขึ้นนะครับโอเคมันไม่เปลืองเหมือนรอบที่แล้วเนาะ ไม่ไม่ไม่เปลืองเหมือนตอนที่เราอัพใหม่ๆนะครับโอเคหลังจาก นี่นะครับผมอัพตัวนี้นะครับสองอันนี้นะครับอันนี้เป็น skill หากินแล้วเนาะอ่า rune หากินเลยนะครับสองอันนี้นะครับสองนี้ แล้วขึ้นมาข้างบนนะครับก็ตรงนี้นะครับ Potion Cat นะครับโอเค ทีนี้ผมจะไปนี่หน่อยนะครับ แอไซนะครับสองจุด โอเค ปุ๊บเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแอไซอีกนะครับอ่าอยู่ตรงนี้อ่าโอเคมีอีกไหมเหมือนจะมีอีก เหมือนแอไซมันจะ ย้ายมาอยู่ใกล้ขึ้นนะครับโอเคนี่เป็น Cross Impact ละ โอเคทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปตรง เอ่อเป็นนะ ปลาขวดยา ตรงนี้โอเค โอเคลากมาเลยนะครับมันรู้สึกว่ามันใช้รูนน้อยขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นมาบนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอืม อืมอันนี้จะเป็น crit damage นะครับโอเคแล้วเอา crit dam มาด้วยครับสองจุด โอเคเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเราจะเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งมาลงรายละเอียดพวก attack นะครับโอเคเดี๋ยวรอดูก่อน อืมทีนี้ก็มีอีก นี่ครับ มันไม่ใช่มั่วจัง air size ปึ๊บปึ๊บขึ้นมาข้างบนนี้อ่าโอเคเนี่ยครับ หนึ่ง สองแล้วก็ มีอีกปะสามอ่านะครับอย่าลืมนะครับจะมี crit damage ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมอัพมาเลย crit damage โอเคครบแล้วหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแล้วก็ปลายาโอเคครบแล้วครับอันนี้ skill หลักๆเราที่ต้องเราต้องอัพนะฮะ ก็จะเป็น skill Poison Crash นะครับ skill ที่จะได้ skill นี้มานะครับ อ่า rune ที่อัพแล้วได้ skill นี้มานะครับก็จะเป็น skill ช่วย skill นี้ครับ Poison Crash นะครับปายาเนาะโอเคได้มาแล้ว ทีนี้เราไปต่อครับ โอเค ปั๊บ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไป ขี้ dam นะครับโอเคฝั่งนี้ผมยังไม่ได้อัพ โอเค ขี้ dam เราเป็นแอดขี้เราต้องหาขี้ dam นะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับโอเคเดี๋ยวลองทีนี้ผมไม่มั่นใจว่าขี้ dam มันมีอีกไหมนะครับเนี่ยมีอีกเนี้ยเนี่ยไกลๆอย่างเงี้ยมันก็มีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรา ค่อยมาลงทีหลังนะครับเดี๋ยวเราไปที่ ฝั่งซ้ายนี้เลยกันนะครับเนี่ยครับ Enchanted Potion นะครับอันนี้ก็จะเพิ่ม Attack บวกสองนะครับต่อขั้นเนาะ ก็จะทำให้เราก็จะทำให้เราต้องใช้ขวดยาเพิ่มอีกหนึ่งขวดนะครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็ลองกดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูเนาะ Enchant อันนี้เราไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องพิษธรรมดาละไม่ใช้เครื่องพิษขั้นหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าตอน เอ่อ พี วี พี นะครับแนะนำให้เป็นพิษเก่าเนาะน่าจะแรงกว่า นี่ครับ Enchanted Potion Upgrade นะครับโอเคก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าจุดนะครับโอเค อ่าปุ๊บ มาเราต้องดูนะครับว่าระยะทางมันเนาะ อันนี้ผมจะอัพแบบ ตามใจฉันเลยแล้วกันนะครับมาสองสามสี่ ตรงนี้ด้วยอ่าห้า เว้ย อ่าโอเคทีนี้มันก็จะ หมด แล้วหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับทีนี้ ต่อไปก็จะเป็นพวก stun นะครับ อ่าพวก stun เพราะว่าเรา ตี stun เนาะโอเคตีแล้วมันติดอ่า stun นะครับจากการ์ดที่เรามีนะครับ stun ก็มีประมาณหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าจุดนะครับ อ่ะลองดูอันไหนไม่ครบก็ลองไล่ๆดูนะครับ อ่ะลองดูในครบครบหมดยังโอเค ครบแล้วก็ห้ามเลิกนะอะไร เอ่ออ่ะโอเคครบหมดแล้วนะครับน่าจะครบหมดแล้วนะครับทีนี้ จริงๆแล้ว อืมอยากให้มา เนี่ยครับกาตาแบตเตอรี่เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นนะแต่ว่า ผมรู้สึกว่าผมลองอัพอะ ผมรู้สึกว่ามันมันมัน เขามันเขาจะเรียกยังไงดีวะรู้สึกว่ามัน ไม่ได้แรงขึ้นมากเอออันนี้พูดพูดตรงๆว่ามันไม่ได้แรงขึ้นมากนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ได้อัพมันดีกว่านะครับ อ่ะทีนี้เรามาลองดู crit dam นะครับที่เราเห็นอยู่เมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะมาลองไล่ crit dam ตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 โอ้ไกลนะเนี่ย ไกลอยู่นะเนี่ย อุ้ย สี่สิบเหรียญ อ๋อ โอเค ลองดูนะครับ อันนี้ลองดูนะครับ ลองแบบ ลองแบบลองเลยอ่ะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมจะลองพวกคีแดมอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลองอัพทิ้งไว้ประมาณนี้นะครับ ว่ามันจะดีขึ้นไหม จริงๆก็จะจับมาถึงตรงนี้เลยนะครับ มันได้ strength เยอะนะครับ มันได้ strength แล้วก็ attack นะครับ จะมาช่องนี้ได้ไหม โอเค น่าจะได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเก็บ attack กันนะครับ ทีนี้เรา rune เราก็เหลือค่อนข้างเป็นประมาณแสนหกแสนเจ็ดแสนเจ็ดพันนะครับ โอเค ผมจะเริ่มไล่พวกเก็บอ่า attack นะครับ นี่ strength เนี่ยสำคัญมากเลยแต่ว่ามันไม่ถึงอะดิ โอเค อืม นี่นะครับ attack นี่ attack ไปถึงฝั่งนู้นไหม ไม่ถึงนะครับ โอเค อ้อมไปไม่ได้ด้วย ฝั่งนี้ถึง โอเค พยายามสอดส่องดูนะครับ attack อืม นี่ attack นี่นะครับ นี่นะครับ attack attack แล้วก็ attack อ่านี่ attack คีบวกเก้านี่มันไม่จำเป็นแล้วคีเราลดแล้วนะครับ โอเคเอ่ออันนี้อ่ะอืมไปถึงไหมน่าจะไปข้างบนก่อน อ่าโอเค ไปถึงนู่นเลย ได้ไหมเอ้ยมันไม่อ้อมมั้งเลยอ่ะเออ นี่นะครับ อ่าโอเคอืมเดี๋ยวมาดูตรงเริ่มต้นนะครับ แล้วเริ่มต้นก็จะมี attack เยอะใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะปุ๊บค่อยๆเอาไปนะครับ มันเปลือง เอ้ยไม่ใช่เปลืองดิ มันประหยัด rune ขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าเราต้องมากด attack เอาเองหน่อยนะครับ เพราะบางทีเราอัพไปบางทีมันอัพ attack ให้เราเลยอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้อัพเลยไงทีเนี้ยเราต้องมานั่งนั่งไล่นะครับ แต่ผมลองนะก็ damage ก็ไม่ได้หายไปเยอะนะครับ เอประมาณนี้เอ่อเดี๋ยวมันจะมีตรงนี้ด้วยนะครับเอ่อถ้าผมจำไม่ผิด นี่นี่นี่ attack เนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์เงี้ย แต่ว่า rune ผมไม่พอแล้วอ่ะเดี๋ยวอืมผมก็เลยเอาไว้แค่นั้นแหละ นี่นะครับพวก attack พวกนี้นี่ attack อันไหนไม่พอผมขอข้ามแล้วกันนะครับ ถ้าของเพื่อนพอก็อัพ attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยนะคะ ได้เยอะอยู่นะครับ เนี่ย เนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเริ่มไม่พอแล้วเห็นไหมปึ๊บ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  เนี่ยพวก Refine Attack เนี่ยอ่ะ Refine Attack อืมเนี่ย Attack อ่ะ อ่า Refine Attack โอเคประมาณนี้ได้ละ ตรงไหนอีกเอ่ย นี่ Attack อ่า Refine Attack อ่า Refine Attack ต้องสังเกตดีๆนะฮะ ผมบางทีก็ตาอะไรลายๆหน่อย <laughs> มัน อัพเยอะเกินนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคไม่ต้องละ ขึ้นมานี้ปุ๊บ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 โอเคไม่ต้องเนี่ยครับเพราะ Attack ที่มันอยู่กระจุกกระจุกกันอย่างเงี้ยนะครับ อัพมันเลยทีเนี้ย มาอัพฟรีหน่อยหรือไหมอย่าเพิ่งก่อนแล้วกัน เน้นไปทาง Attack ก่อนแล้วกันปุ๊บปุ๊บอันนี้ Attack เนี่ยอัพอันนี้ Attack อ่าอัพอันนี้ Attack อัพไปทางขวา Attack มันไม่ไปฮะวะ ตรงนี้คือ double เราไม่ได้ใช้นะครับ โอเค ไม่ต้องอัพมัน โอเค ได้ นี่นะครับ Attack นี่ Attack อ่า สวย เหลือเยอะ บอกเลย อัพกันมันนะฮะ Attack แล้วก็ Attack แล้วก็ Attack แล้วก็ Attack <laughs> อัพกันแบบ นะ อ่ะแถบสี่ห้า เดี๋ยวมันจะมีตรงนี้อีกนะครับ ตรงจุดเริ่มต้น โอเค อัพไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ อ่า Attack เยอะเลยนะครับ นะ โอ้โห ทำไมไม่ทำคลิปตั้งแต่ ไม่ทำคลิปอัพไปเลยวะ แล้วก็ไล่ให้เขาดู <laughs> ไม่ได้นะครับ เราอัพไปพร้อมกันนะครับ โอเค เหลืออีกสองหมื่น สามหมื่น เชี่ย เยอะจัด เอ่อ Attack โอ้โห กดไปเลยได้ไหมเออ เดี๋ยวได้ฟรีว่ะ โอเค โอเค ตรงไหนอีกที่เป็นรอยต่อเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ใส่ อ่ะ อันนี้ อันนี้ โอเค Refine Attack ก็อันนี้ โอเค สวยงาม Refine Attack โอเค อ่า ไหนอีกเอ่ย อันนี้ โอ้ ตาลายมาเลยครับ อันนี้พุ่งตรง อันนี้ เอ็ม เดฟ ด้วย ไม่เอา ถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่ให้ ให้ก็โอเค ถ้ามันไม่ไป เอ็ม เดฟ ก็ไม่เอา <laughs> ข้างบนด้วยนะครับ อ่า ไป Attack ไป Attack อ่า Attack Attack แล้วก็ Attack เจ็บคอว่ะ <coughs> ตรงนี้อ่ะคีย์บวกหกคีย์บวกเก้าอุ้ยตรงนี้ Attack เยอะว่ะ ขอมามั่วตรงนี้แล้วกัน อืม หมดแล้วหรือเปล่าใกล้แล้วใกล้แล้ว ข้างบนมีอะไร มีน้อยอ่ะ Attack น้อยอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หาจุดที่มันได้ Attack เยอะนะครับตรงนี้อ้าวไม่ได้ ถ้าไปตรงนี้อ่ะ เราไปตรงนี้ ได้ไหมอ่าได้ บางทีก็ต้องลัดหาทางลัดไปเองนะครับ โอเค นี่เห็นไหม บางทีก็ต้องหาทางลัดไปเองนะครับ มา refine attack attack นิดนึงโอเคไหมบางทีก็ต้องหาทางลัดไปเองนะครับ เออ บางทีมันก็พาเราไปมั่วเหมือนกัน นี่ตรงนี้ attack เยอะ อ่ะแลกไปเลย แลกไปเลย นี่โอ้ย อุ้ยไปนี่ไม่ได้เหรอ ไม่ไหมไม่เราต้องไปทางเองเราต้องหาทางออกไปเองครับ แลกให้หมดนี่เออ อู้ attack สี่จุดห้าอยู่ข้างบน อุ้ยผมไม่ได้มองข้างบนเลยว่ะเพิ่งเห็น พอป่ะ พันแปดพอโอเคเหลือหกร้อย เฮ้ยอันนี้ได้ปะพันแปดไม่พอเอานี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค โหยประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ จะมานี้อ่ะได้ Attack มาสี่ร้อยนะครับ Attack เปอร์เซ็นต์นี่ผมอัพแค่หนึ่งอันเดียวเองนะครับไม่ได้อัพเพิ่มเนาะ ก็ได้หนึ่งนะครับแล้วก็ Refine Attack หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอ้ยอัพนานเหมือนกันว่ะ นี่กินเวลาคลิปไปเยอะมากเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะ save build ไว้ก่อนแล้วกัน เอ่อเดี๋ยวผมอัพ เป็น ใส่โซ่ใส่มีดใส่มีดก่อนแล้วกันเนาะ เป็น อัพทับไปนะครับ อัพใหม่แล้วกันโอเคจะไม่งง โอเคเดี๋ยวอัพใหม่กับอัพเก่านะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวมาลองนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า buff อะไรหมดบ้างนะครับโอเค buff อาหารยังเต็มอยู่ เดี๋ยวผมจะไม่ให้ แมวช่วยเนาะโอเค อืมมันทำยังไงวะ ที่ไม่ให้มันตีอะ เลิกจ้างเหรอใช่เหรอ ไม่ใช่ช่างมันเถอะ <laughs> ให้มันตีไปเถอะนะครับ โอเคดู buff ก่อน โอเคประมาณนี้ ครบ ปายาครบ skill ยังอัพเหมือนเดิมนะครับโอเคเหมือนที่แล้วเลย โอเคปลาขดยาวไปอ่าการ์ดยังเป็น การ์ดบาโฟกับ ลอตเตอร์อยู่นะครับโอเค ลองตีดู first hit ที่แสนเจ็ด แสนแปด สองแสนสาม สองสามหกสี่ห้า ป่ะสองสามหก เฉีย สองสามหก สี่เจ็ดห้าป่ะโอ้โหมองไม่ทันเหมือนกันป่ะ มันรัวเกิน อุ้ยสองห้าเอาอัพไปแล้วสองห้าสี่ห้าสองเจ็ดเอา ขึ้นไปเรื่อย สองห้าหนึ่งหนึ่งสองแปดอ่ะ เอาเอาเท่าที่เห็นนะ สองห้าหนึ่งหนึ่งสองแปดเอา เอาที่แบบมองทันนะครับ สองห้าหนึ่งหนึ่งสองแปดอ่ะนะครับเอาผมน่าจะผมว่าน่าจะ balance สุดแล้วสองห้าหนึ่งสองแปดเนาะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวลองเป็นบิวเก่านะครับบิวแอด คิเก่านะ โอเค มา มามามาโอเค อ่าอ่ะเพิ่มไป โอเคประมาณนี้ ลองนะครับ อันนี้คือบิวเก่านะครับ เฮ้ยบิวใหม่ดีกว่าเยอะเลยว่ะ มันเล่นไป อ๋อลืมใส่เสื้อโอ้โหว่าแล้วเชียว มันเบาจัง นี่ก็อวยอย่างเดียวเลยเหมือนกัน เฮ้ยแต่มันก็แรงแรงกว่าเอ้ย เนี่ยสองสามสองสาม สองสามสอง แป๊บนึงนะโอเคแมวบัฟมาแล้ว แรงขึ้นไหม สองสามศูนย์หนึ่งแปดสองสองสามศูนย์หนึ่งแปดสอง สองสามห้าหนึ่งแปดสี่ สองสามห้าหนึ่งแปดสี่ หุ้ยเอาเล่นไป อายาไหม โอเคเดี๋ยวลองกินบัฟอาหารนะครับ อันนี้บิวเก่าบัฟอาหารนะครับโอเค สองเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดหรือเปล่าเมื่อกี้ สองแปดสามเก้าสองหก สองแปดสามเก้าสองหกบิวเก่า สองแปดแปดเอาเอาสองแปดสามเก้าสองหกดูแล้ว ตาลายบางที สองแปดสามอันนี้คือบิวเก่านะครับบัฟยาแล้วนะครับเดี๋ยวลองกลับไป สวิตช์ไปบิวใหม่นะครับอัพใหม่โอเค ปับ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  กด ปายาไป อุ้ยโซแรงขึ้นเนี่ยสองแปดแปดศูนย์ห้าหนึ่ง บิวใหม่นะครับ ศูนย์ห้าหนึ่ง บิวใหม่อ่า สองแปดศูนย์หนึ่งกับสองสามนะครับสองแปดสามเนาะ ห่างกันอุ้ยสามแสน สามศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าป่ะ สามศูนย์เจ็ดเอา เชี่ยมันแกว่งยังวะ <laughs> งงหมดแล้วผมแกว่งยังวะ บางทีจดไม่ทันนะครับ สามศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าอ่าสามศูนย์เจ็ด อะไรวะมองไม่ทันวะ <laughs> สามศูนย์เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดอ่า สามศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยนะครับบิวใหม่ประมาณนี้เลยนะครับเช็ดเค แรงขึ้นนะเนี่ย กับเสื้อม่วงด้วยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไป ตีตัวในบ้านแล้วกันนะครับโอเคตัวที่แพ้ธาตุเนาะ เอ่อเดี๋ยวจะเริ่มกันที่โอ้แล้วกู วิ่งกดออกบ้านเฉยอะไรวะเนี่ย บ้านผมยังไม่หกอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ทำตัวอะไรเพิ่มนะครับ <coughs> ยังเจ็บคออยู่นะฮะตัวที แล้วคือค้างแล้วว่าไง <coughs> โอเคโอ้เดี๋ยวเดินออกจากบ้านนี่กู โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ บอกก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่บิวเก่าก่อนละกันนะครับ โอเคบิวเก่าคีย์หลัก ก็ใส่เสื้อด้วยโอเคนะครับ โอเคบัฟไป ขอยาไป การยังเป็นเหมือนเดิมนะครับโอเคโรเตอร์กับ บาโฟนะครับ โซลละล้านกว่านะครับสามหก สามหกสอง สามเจ็ด เดี๋ยวรอมันนิ่งกันนะครับสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์โอ้เลขออกวันนี้หรือเปล่าเนี่ย ทำไม มาดูอีกชัดอีกที สามหกอ่ะสามเจ็ด สามเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งสาม สามเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งสามเก่าโอเค โอเคประมาณนี้นะครับสามเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งสามเนาะ มันวัดยากเหมือนกันนะ <laughs> อาจจะเป็นตัวที่ผมเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับโอเคลองบิวใหม่นะครับ โอเคไป เลย อุ้ย โซแรงขึ้นเยอะ อืม โอ้ยไม่ติดสักที โอ้ยมันยังไม่ติด มันยังไม่ติดนี่สักทีอ่ะ อุ้ยสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ มองไม่ทัน มันติดเบอร์เสิร์กยากจังล่ะสี่ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าโอเคสี่ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าใหม่ เฮ้ยแรงขึ้น สองหมื่นกว่ากับสามหมื่นเลย อ่าศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดเก้านะครับสี่ศูนย์หนึ่งเก้าโอ้ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับสำหรับบิวใหม่เนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคลองปรับเป็นขนาดใหญ่ดูนะครับ ลองใช้ เป็นโรเตอร์กับบาโฟก่อนนะครับ ไอ้บิวใหม่เนาะ น่าจะประมาณน่าจะประมาณ เกือบสามแสนป่ะ แต่ว่า มันไม่ติดเลยนะครับ อ่าสองเก้านะครับสามเพออ่าสามแสนสามศูนย์ศูนย์สามสองสามสองห้าโอเคสามศูนย์ศูนย์สามสองห้าโอเค ทีนี้เราเปลี่ยนเป็นวัวสองใบครับ วัวสองใบโอเค เราก็ทดลองไปเรื่อยนะ <laughs> สามเจ็ดเก้าสามหนึ่งสามสามเจ็ดเก้าสามหนึ่งสองสามหนึ่งสามว่ะ สามเจ็ดเก้าสามอุ้ย มันมีสามแปดด้วยว่ะ เอาเอาชัวร์ๆดิ <laughs> สามเจ็ดอ่ะ ไม่เอาสามแปดนะสามเจ็ดแล้วนะ อ่ะแป๊บนึงนะฮะรอให้มันเสถียรก่อน เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไงสามเจ็ดสี่สี่หนึ่งแล้วกันนะครับสามเจ็ด สี่สี่สี่หนึ่งโอเคประมาณนี้ ก็ตีขนาดใหญ่เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เพื่อนๆลองไป ลองอันนี้ผมก็ ผมก็พูดตรงๆว่าผมก็อัพไปมั่วๆนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่าผมเล่นก็ฉบับตามใจฉันของแท้นะครับ ผมบอกไว้ก่อน เพราะว่าผมก็อัพเท่าตามที่ผมอยากจะอัพอันไหนผมก็อัพนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมยิ่งดูช่องอื่นๆหลายๆช่องหลายๆช่องแล้วผมรู้สึกว่าผมต้องมานั่งอัพ rune อยู่ตลอดเวลาผมก็เลยคิดว่า ลองอัพเองดีกว่า ถ้าอันไหนเรารู้สึกว่าเราพอใจกับ damage เราก็จะเอาไปนั้น ไปตลอด <laughs> ประมาณนี้นะครับในความคิดผมนะ แต่ก็บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องดูบ้างนะครับ เพื่อศึกษาเนาะแต่ว่าพอเราดูช่องนี้เราก็ไปดูช่องนู้น เราดูช่องนู้น กลับมาดูช่องนี้ แล้วก็ดูช่องนี้เราไปดูช่องนู้นอีก มันก็รู้สึกว่า เอาวะ ลองเล่นในแบบวิธีของเรานะครับ ว่ามันจะมันจะเจ๋งเอ้ยมันจะโหดมันจะตีแรงขึ้นไหม มันจะตีเบาลงหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เลยมันต้องมาปรับแก้กันอีกทีเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เป็นการอัพเซอร์ม่วง ที่รู้สึกว่าก็แรงขึ้นนะครับ อันนี้ก็แรงขึ้นบอกตรงว่าแรงขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการอัพบิวใหม่ หรือว่าเป็นการอัพ rune ใหม่ที่มันเพิ่มระบบขึ้นมาก็ถือว่าแจ๋วแจ่มขึ้นนะครับ อันนี้ต้องชมเลยตัวเกมว่าทำดีมากๆนะครับ ก็เพื่อนๆที่จะ อัพตามนะครับ ก็สามารถกอคลิป หรือว่า stop คลิป หรือว่าจะโซโล่คลิปก็ได้นะครับ โอเค ก็คลิปนี้จะประมาณนี้กันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครดูไม่ทันอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ stat ก็ยังอัพเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มมาคีมาอีก สอง ก็จะเป็นจาก แปดสิบแปด เป็น เก้าสิบ ก็จะเป็น เอ จี เก้าสิบเก้า และ เก้าสิบ strength หกสิบ นะครับ โอเควันนี้ของก็ใส่แบบนี้เลยนะครับ ตามคลิปที่แล้วเลย เพื่อนๆสามารถไปล็อกได้ในคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนประดับนี่กำลังประสะสมอยู่ตอนนี้ได้สองเส้นแล้ว <laughs> เหลืออีกแปดเส้นนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียว ก็ให้สะสมไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเราก็ได้เองก็แหละครับ ไม่ต้องรีบ โอเค คลิปนี้มานี้กันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs>